สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
ขยับมาเดี๋ยวล้นกล้อง เหลียวเฉาเว่ย อ่ะตบมือ
โอ้โห วันนี้ ครับผมวันนี้หนุ่มหล่อเยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะมานั่งพูดคุยกับเราครับนี่คืออีกคนครับน้องแบงค์นะฮะน้องแบงค์นะครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะวันนี้เราเป็นกิจกรรมพิเศษสำหรับเส้นทางสู่ฝันเส้นทางของการปั้นสู่ฝันนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วก็ชื่นชอบนะฮะชื่นชอบก็ขอให้ส่งข้อความมาครับไม่ว่าจะเป็นอวยพรปีใหม่ส่งความรู้สึกดีๆให้กันและกันนะครับก็คือ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ครับวันนี้เราอยู่กับคุณปูภัควดีกองผาพานะครับแล้วก็น้องๆในสังกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อสักครู่ก็คือ
นักแสดง
น้องเอสนะฮะน้องเอสเอกรินบุภารานะครับนักแสดงช่องเจ็ดนะผลงานที่จบไปนั่นก็คือตำรวจเหล็กนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกสองคนนะฮะวันนี้ก็มีอีกคนหนึ่งคือดีเจ
ดีเจบาบาร่าสวัสดีคุณผู้ชมด้วยเอาว้าวว้าวว้าวยูยูมาแล้วสวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมด้วยแหละทั้งบอกว่าจำเสียงนี้ได้หรือเปล่าก็แถวบางกะปิก็ยึดแถวฝั่งนั้นเลย
บานะครับ นะ ยึดฝั่งแล้ว
ยึด
อืม
นะฮะ
หัวหาด
ตะวันนายึดหมด
นะฮะจริงๆมีคู่แฝดด้วย
ก็มีคู่แฝดครับตอนนี้คู่แฝดอ่ะขาขาด
เดี้ยง
เปื่อย
เดี้ยงครับเปื่อยเล่น
เดี้ยงค่ะ
อ่าฮะ
น้ำเยอะไปหน่อย
คือคืออย่างงี้เขาชื่อดีเจบาบาร่าเจฟฟี่แต่ว่าพี่เรียกลักยม
เอาละ อ่าฮะ รักยมนะฮะนี่
ลักยม
คู่กันไปไหนคู่กัน
อ่า
เร็วๆนี้ก็อาจจะได้เจอคู่นี้นะฮะในวงการนะฮะซึ่งกำลัง
ครับพี่ อ่าเร็วๆนี้เลย
ค่ะค่ะ
โดดเด่นเลยทีเดียวนะ
ค่ะกำลังจะ
นะ
น้องบาบาร่าดีเจบาบาร่านะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะหนุ่มหล่อหน้าใสน้องแบงค์จิรายุนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
on ทีวี ค่ะค่ะ น้องแบงค์จิรายุ ค่ะตอนนี้กำลังจะ กำลังจะเอาเข้าวงการอะนะคะค่ะค่ะ
นะครับ นะครับน้องแบงค์ครับเข้ามาสู่วงการนี้ได้อย่างไรครับแล้วก็มาเจอพี่ปูแม่ปูนะฮะอย่างไรครับ
คือ เข้ามาคือเจอพี่บาบาร่าก่อนนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะบาบาร่าก็ดูแลอยู่
ครับ
นะคะ
พี่บาบาร่าเขาดูแลอยู่แล้ว พี่บาบาร่านี่ก็เป็นลูกแม่ปูคนหนึ่ง
อืมเจอเจอพี่บาบาร่าตกใจ
อ่า
ลูกหลานเหลน
กลัวเลยไหม
เอ้า
ไม่กลัวนะ
ไม่ถึงขนาด
ไม่ถึง
ฉีดยาแล้ว
นั้นนะครับ
ขนาด
ฉีดยาแล้ว
<laughs> โอเคนะเรามีความฝันที่อยากจะเป็นนักแสดง
เออ
คือตอนนี้
ครับ
อยาก เป็นนายแบบก่อนนะครับ
อยากเป็นนายแบบนะ
นายแบบถ่ายแบบครับ
นะครับเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เออกรุงเทพครับเกิดกรุงเทพนะครับ
คนกรุงเทพเลยนะคิดว่าตัวเองนั้น มีความฝันแล้วก็อยากจะไปให้สู่ฝันเต็มที่กับมันอย่างไร
ก็ อืม
ครับ
ก็อยาก คือตอนแรกก็ อยากประกวดก่อนนะครับประกวด
อยากประกวด
พวกเวทีตอนนี้ก็
หลายเวทีแล้ว
อยากเตรียมลงโดมอนแมนนะครับ
โดมอนแมนนะครับโดมอนแมนซึ่ง
โดมอนแมน
น้อง
นี่รุ่นพี่
น้องเอสประกวดมาแล้ว
อ๋อหนุ่มแฮกครับหนุ่ม
หนุ่มแฮ
หนุ่มแฮก
แฮกมีสองพันสองครับเวทีเดียวกับพี่อ้ำพัชราภา
ปีสองพันสอง
อันนี้รุ่นเดอะรุ่นพี่รุ่นเดอะ
ครับผม อืม
โอ้นะฮะ
อันนี้ให้คำแนะนำกัน
ผมอย่างนั้นมากกว่า
อันนี้อันนี้อาจจะต้องอยู่ในสังกัดเดียวกันก็แบ่งปันกัน
ได้ สังกัดเดียวกันค่ะค่ะ
อืม
นะฮะแบ่งปันกันนะครับ
ค่ะ
การอยู่ร่วมในสังคมนะฮะแม่ปูนะฮะ
ค่ะ
การอยู่ร่วมในสังคมของนักแสดงนะครับนอกจากตามหาฝันแล้วเนี่ยมันจะต้องมีวัฒนธรรมในองค์กรอย่างไรบ้างครับอย่างเราใช้กันอย่างฮะ
ค่ะ
พี่ปูวางก็เรียกวางกรอบว่าเธอดื้ออย่างนั้นไหมนะเรื่องเจ้าชู้เรื่องบุหรี่เรื่องยาเสพติดระวัง
อ๋อวินัยค่ะ
วินัยนะฮะ
วินัยนี่มาก่อนเลยเรื่องของการทำงานนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ความกตัญญู
อืม
ใช่ไหมคะความกตัญญู
ครับ ครับ
บางทีกว่าเราจะถึงฝันฝันเนี่ยเราเดินผ่านอะไรมามั่งก็ไม่รู้แต่เราต้องกลับไปมองข้างหลังด้วย
อืม ครับ
นะคะเรื่องของการให้เกียรติคน
อืม
นะคะบางที
ครับ
คือบางทีเราเรื่องของความรู้สึก
ครับมัน sensitive
ใช่ไหมคะ อ่าเซนซิทีฟค่ะแล้วก็เรื่องวินัยนี่สำคัญที่สุด
sensitive นะฮะ คือเวลาต้องตรงต่อเวลา
ต้องตรงค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยสำคัญมาก
นะฮะ ครับเรื่อง body
อาชีพนักแสดงเสื้อผ้าหน้าผม
นะฮะ ต้องดู
ต้องดูแลตัวเองค่ะค่ะ
นะครับทุกคนเข้าคอร์สนี้หมดนะฮะ
เข้าคอร์สเข้าคอร์สค่ะ
นะฮะในส่วนของน้องแบงค์แหละฮะน้องแบงค์มามามาร่วมงานกับพี่ปูแล้วก็เพื่อนๆกี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจะเข้ามาค่ะ
เพิ่งจะเข้ามาน้องใหม่เลยนะฮะ
พอดีพอดีว่าพอดีว่าพี่
น้องใหม่
ยังยังซิงอยู่ครับ
เห็นลุคเขา อ่ากำลังซิ่ง
เหรอ
นี่เปิดซิง
อยู่
<laughs> ขอโทษปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
เลย
ยี่สิบสาม
เออ
ยี่สิบสามนะ
ยังยี่สิบสามครับ
ย่างยี่สิบสามนะก็ถือว่า
ยี่สิบสามหน้าเขาลุกลุกจินอ๋อตกอาแนวแบบเกาหลี
ออกแนวแนวแนวฮ่องกงแนวเกาหลีนะฮะ
เกาหลีฮ่องกง
อืม
นะน่าจะมา
เลียงเฉาเว่ย
อย่างนั้นเลยนะฮะ
อ่าเห็นไหมไหมคนละซีนเลยไหม
นะฮะอันนี้อันนี้จะแนวออกแขกๆหน่อยนะฮะ
คนละซีน อ่าเขาแนว
ในส่วนของบาบาร่านะนี่มุมดีเจอีก
ค่ะ อ่ะดีเจคือคือตอนนี้
นะฮะ ปั้นยังไงเอ่ย
คือเขาทำรายการวิทยุอยู่แถวบางกะปิลาดพร้าวเนี่ยรู้สึกว่าแฟนคลับเยอะมาก
ครับ ครับ แฟนคลับแล้วฮะ
แล้วพี่ก็เห็นความโดดเด่นของน้องมัน
ครับ
นะคะว่าเขาเป็นคนสนุกแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง
ครับ ครับที่แรกนึกว่าป๊อตนะฮะเนี่ย
นะคะ นะคะ
อ๋อ
โอ้ยนี่เขาก็ผ่านมาเยอะเขาเป็นนักแสดง
นะ
เยอะครับคือ
ตัวประกอบมา
ฮะเป็นนักแสดงประกอบ
ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยเรียนนี่ก็อยู่อ่า
ความ
ครับ
กองถ่ายตลอด
ฝันเขาก็เยอะ
สมัยสมัยอยู่ลอนดอนอังกฤษหรือเปล่าฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่นะฮะ
อยู่กับชายแดน
จบ จบมรังสิต
มอรังสิตนะฮะ
เอ่อก็ตอนสมัยเรียน
นิเทศ
ฮะ
ก็อ่าอยู่กองถ่ายนี่แหละครับ ช่วยแบกเนี่ยแบกกล้องแบกน้ำไม่รู้ว่าพี่ๆที่ดูอยู่ก็น่าจะจำได้เนาะจำไม่ได้หรอกเพราะมันนานมากก็เป็นโมเดลลิ่งด้วยส่งนักแสดงประกอบด้วยแล้วก็
อ๋อ ทุกอย่างเลย นะ นะฮะ อ๋อครับ
อืม
คือผันตัวเองมาเหมือนกับว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้มั้งคือชอบพูดแต่เมื่อก่อนนี่ตอนสมัยเรียนเท้าความนิดนึงคือเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลย
ครับอืม ครับ ครับ
อาจารย์ได้ไปพูดหน้าห้องนี่ต้องหลบก่อนเข้าห้องน้ำอะไรก่อน
อืม ครับ
ไอ้นี่เห็นไมค์ไม่ได้ต้องวิ่งหาไมค์ก่อนเลย
ทีนี้ลองพูดเอ่อเป็นคนใต้ป่ะ
คนคน
คนตรัง
โอ้คนคนเหนือ
คนเหนือ
ผิวสีแทนนะดูสิ
แทน
เหนือ
พี่
สีขาว
อะไรจ๊ะ
ว่าคนใต้ยังไงแทนสีขาวเหนือสุราษฎร์
เหนืออะไรเหนืออะไร
พี่น้องชาวใต้ดูรายการเยอะทีนี้เชิญชวนให้ดูรายการ
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อ
Cover Life Talk
โอ้ย
เอาให้กำลังใจ
หน่อย
แรง
นะ
หน่อยสิ
ตายไม่ได้เลยอ่ะทุกวันนี้
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวออกไปอาจจะโดน
อ๋ออ๋อแรงตายได้อ่ะเอาวันนี้พี่น้องชาวใต้ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแต่ว่าเกิดอ่าน้ำท่วมนะเออเป็นกำลังใจเพราะว่าตอนนี้ก็
อ่า ทักทายพี่น้อง
อ่าพี่น้องพี่น้องชาวใต้ครับจะดูรายการอยู่อย่าลืมนะเออสวัสดีปีใหม่ก่อนวันสงกรานต์ก่อนนะครับแล้วก็รายการนี้เป็นรายการที่ดีอย่าลืมส่งเออ เอส เอ็ม เอส มาเยอะๆนะว่าเออเออจะเข้าวงการพัฒนาบุคลิกภาพแบบไหนการส่งมาได้เลยเนี่ยวันนี้คือบาบาร่าแม่ปูขอบคุณแม่ปูด้วยแต่ว่าแม่ปูให้โอกาสด้วยตอนนี้
นะ
คือเวลาเขาจัดรายการกับเจ
อ่าฮะ
เอ้ยจริงๆแล้วพูดพูดจาพูดใต้ไม่ได้
ฟฟี่เนี่ยจะถือไม้เรียวนะพี่
แล้วฮะ
เข้าไปที่ห้องส่งแล้วก็ไปยืนเป็นโปรดิวเซอร์แล้วคอยถือไม้เรียวกำกับเจฟฟี่บาบาร่า
อ่าฮะ ครับ มันไม่ถึงไม้ไม้เรียวที่อาบอาคมเรียบร้อยแล้ว
ไม้เรียว
ใช่เดี๋ยว
อาคม กำกับ
เออ
เดี๋ยวนี้เหมือนเป็นลูกอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะบางทีเขาจัดกันแล้วก็ก็ฟัดกันในรายการ
เออ
อ่าฮะ
ก็ต้องถือ
กัดกันเองด้วยก็
ก็ฟังดูแล้วเป็นเป็นสังคมที่น่ารัก
เอาวาไรตี้บันเทิงเลย
วาไรตี้
วาไรตี้บันเทิง
พูดแฉเลย
นะฮะ นะฮะ
ตอนนี้ท้าชนเลย
อืม
อี เอฟ เอ็ม ท้าชนเลย
นั่นเชียว
<laughs> อย่างนั้นเลยมาเลย
นะฮะให้กำลังใจด้วยนะฮะสำหรับน้องบาบาร่าหรือดีเจ
อ่า
ค่ะ
บาบาร่า
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้จะ
กับคู่หูครับ
on ทีวีแล้วค่ะกำลังจะทำ
เจฟฟรีย์นะฮะเจฟฟรีย์นะครับในส่วนของน้องเอสครับ
ค่ะเจฟฟี่
ครับ
หลังจากที่สู่ฝันของตัวเองและมา
ค่ะ
ครับ
จุดนี้เป็นนักธุรกิจละนะฮะประกอบธุรกิจ
อ๋อครับ
เกี่ยวกับเครื่องหนัง
ค่ะ
นะครับอยากจะบอกอะไรกับพี่ปูนะฮะแล้วก็อยากจะขอบคุณอะไรกับพี่น้องชาวไทยเชิญครับ
ครับ เออ
พี่น้องชาวไทยเลยครับ
<laughs> ผม
พี่น้องชาวไทยฮะ
ผมถ้าสำหรับแม่ปูเนี่ยผมขอขอขอบคุณทุกตรงเลยกันนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพการใช้ชีวิตการวางตัวนะครับแม่ปูไปถึงดูแลแม่ผมด้วย
นะฮะ
โอ้ดูแลทั้งครอบครัว
โอ้แล้วดูทั้งครอบครั
<laughs> ดูแล
นะคะ
วเลย
แม่ผมด้วยเพราะว่า
นะฮะ
เออ
เวลาแม่ผมมีปัญหา
ดูแลมรดกด้วยหรือเปล่า
<laughs> เวลาแม่ผมมีมีปัญหาอะไรกับผมก็จะโทรปรึกษาแม่
อืม แม่
อ๋อ
ปูเป็นการส่วนตัว
ปูเป็นตัว
แล้วก็
เป็นตัว
เคลียร์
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 เห็นไหม
ให้
อ่า
เคลียร์ทั้งสังคมเคลียร์ทั้งในครอบครัว
ทุกอย่างนะครับ
พูดอีกหน่อยนี่ร้องไห้เลยนะเนี่ย
เคลียร์
โอ้โอ้เคลียร์เยอะครับเคลียร์เยอะสำหรับผม
อ่าฮะ
โอ้โหเศร้าชีวิต
เคลียร์เยอะไม่
ครับ
เศร้า
ว่าจะเป็นพาไปเรียนเลยนะ
พาไปเรียน
<laughs> เรื่องเรื่องเรียนเรื่องการกิน
เอาเรื่องเรียนก็จูงมือเข้านะเธอต้องเรียนคณะนี้
เรื่องทุกอย่าง
ตอน
จูงมือ
ทุกอย่าง
ตอนนี้เรียนอยู่
เข้าไป
ทุกอย่าง
ที่ไหนครับ
ตอนนี้อ่ากรุงเทพธนครับ
กรุงเทพธนนะฮะก็
ครับผม กะว่าได้ทุนโควต้านัก
อ๋อ
โควต้านักแสดง
แสดงฟรีเพราะกะว่าจะส่งให้ถึงเอกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า
อ๋ออ๋อ ตอนนี้เรียนตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่
<laughs> อ่าครับผม
อ๋อเรียนโทอยู่นะฮะ
ประมาณนี้
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าการเรียนมาอันดับหนึ่งนะฮะแล้วก็การประกอบสมาชีพก็ถือว่าทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ การแม้กระทั่งว่าแฟนเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องเอามาให้แม่ปูดูตัวนะ
พิจารณาก่อน
อ่าคนนี้โอไม่โอให้แม่ปูเลือกอ่า
นะฮะ แล้วฮะแล้วตอนนี้สรุปหรือยังฮะ
คะยัง
ยังไม่ได้สรุปนะฮะนั่นหมายถึงว่า
แต่ก็แต่ก็ดูดูคนดีคนดีเราก็ให้คบไว้
แฟนคลับที่ดูอยู่นะฮะก็ยังสมัครได้อยู่ สมัครได้เลย
ยังค่ะตอนนี้คนดีเราก็ให้คบคบไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับอืมนะ
ครับ
ค่ะ
พี่น้องชาวไทยแล้วก็แฟนคลับของเราอยากจะบอกอะไรเขา
คือตอนนี้ต้องบอกบอกก่อนเลยนะว่าพี่น้องชาวไทยเนี่ยบอบช้ำนะ
ครับ อืม
มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง
อืม
ภัยพิบัติ
ภัยพิบัติ
ครับเศรษฐกิจ
แล้วก็เศรษฐกิจนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็สภาพจิตใจของแต่ละคนเนี่ยตอนนี้ถือว่าแย่มากนะครับ
อืม อืม
ผมก็อยากจะให้ทุกคนใช้สติในการดำรงชีวิต
ครับ
ใช้สติอย่าง ถี่ถ้วนนะครับอยู่อย่างพอเพียง
ครับ อืม
นะครับก็อย่าทำอะไรให้แบบว่า เกินเกินตัวไปนักช่วงนี้
อย่าหาเรื่องใส่ตัว
ใช่ครับผมควรที่
อืมในเรื่องของเศรษฐกิจ
ในเรื่องเรื่องของเศรษฐกิจควร
นิ่ง
ครับ
ที่จะทำอยู่ในพอประมาณพอสมควรนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เองครับผม
พอสมควร ฝากผลงานล่าสุดที่กำลังจะเกิดขึ้น ผ่านผ่านตาคุณผู้ชม
ล่าสุดผลงานที่กำลังที่จะเกิดขึ้นก็จะมีเอ่อหนังเรื่องผีตาโขนครับผม
อ๋อ
ครับผมเขาทาบทามมา
อันนี้ก็ อันนี้จะไปทางอีสานหน่อย
อืมน่าจะน่าจะใช่
นะฮะเรื่องราวของศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ ก็มีละครอยู่สองสามเรื่อง
ครับผมสองเรื่อง
อ๋อกำลังถ่ายทำอยู่
ก็ก็กำลังกำลังคุยอยู่
ครับ
นะฮะ
ค่ะกำลังคุยอยู่
โก๊ะโก๊ะจ๋าป่านะโก๊ะนี่ก็ก็ก็
อ๋ออ๋อ
เขาผูกขาดโคลิเซียม
กำลังทำ ภายในปีนี้ก็ได้น่าจะได้เล่นประมาณสาม
อ๋อ โอเคเป็นภาพยนตร์นะฮะ
ค่ะ
เรื่องครับผม
โอเคทีนี้เราไปที่น้องแบงค์
น้องแบงค์
น้องแบงค์ก็กำลังตามหาฝัน
ครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะประกวด
ใช่ครับ
นะครับ
ตอนนี้ต้องติวเข้มนิดหนึ่ง
ติวเข้มนะฮะเรื่องความพร้อมวันนี้ความพร้อมของเราเป็น
ต้องดูแล
เพิ่งมาอยู่
ไงบ้างครับจิตวิญญาณของเราความพร้อมทางด้านร่างกายด้วย
ค่ะ ต้องจิตแข็งนะอยู่กับแม่ปูนี่ต้องจิตแข็ง
ครับ <laughs> เจอนะเจอ
สำคัญต้องห้ามจิตแตก
เราเตรียมตัวความพร้อมยังไงบ้างฮะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ก็ ตอนนี้ก็ ฝึกเรื่องการเดินการโพส
ครับ
แล้วก็ต้องดูแลตัวเองทั้งเรื่อง รูปร่าง
เสื้อผ้านะอืม
หน้าตาด้วยครับต้องผิวพรรณต้องต้อง
อืม
ต้องต้องพร้อมทุกอย่างครับ
ครับ
โดยมีพี่บาบาร่าแล้วก็แม่ปูคอยดูแลคอยช่วยเหลืออยู่ครับ
ครับ อืม นี่คือเวทีแรกหรือเปล่า ที่ที่จะขึ้นประกวด
กำลังกำลังค่ะแต่จริงๆเขาก็เก็บเวทีเล็กๆของเขามาตามมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ไหมฮะ เก็บเล็กๆน้อยๆมาก่อนนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
นะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ แล้วก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะ อยากจะขอกำลังใจนะ แล้วก็ส่งความรู้สึกดีๆกับเทศกาลสงกรานต์นี้ เชิญฮะ
อืม ก็สงกรานต์นี้เป็นปีใหม่ของไทยก็ขอให้พี่น้องคนไทย มีความสุขมากๆครับอ่า ก็ ปีใหม่ละปีใหม่ไทยแล้วก็
เริ่มต้นใหม่
ให้เริ่มต้นชีวิตเริ่มต้นใหม่คิดอะไรก็พยายามทำให้ได้อย่างที่ฝันอย่างที่คิดเอาไว้ครับ
ครับนะครับ น้องแบงค์นะฮะ น้องแบงค์
จิรายุ
จิรายุนะครับนะฮะ
จิรายุครับ
แล้วก็น้องดีเจบาบาร่าครับ เชิญฮะ
อ่ะฝากอะไรหน่อย
ปีใหม่นี้อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องชาวไทย
ก็จริงๆแล้วเอ่อในฐานะคนใต้ด้วยก็อยากจะอวยพรให้คนใต้แบบเอ่อสู้ๆ
ครับปัญหาภาคใต้นะ
อ่า
ตอนนี้นะหนักพอสมควร
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือร้ายแรงมากเลยอย่างอย่างบ้านของเพื่อนตอนนี้ก็โดน
ครับ
ตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่แล้วเอออยากจะให้กำลังใจจริงๆเพราะว่าอย่างที่เราอยู่กันทุกวันนี้เมืองหลวงกรุงเทพมหานครแบบนี้เราก็อาจจะลืมไปว่าบ้านเราเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
เราไม่มีที่อยู่คนไม่มีที่อยู่คนไม่มีที่จะกินอ่ะเยอะเราก็น่าจะให้กำลังใจตรงนี้จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเอ่อเงินทองสิ่งของขอให้เป็นกำลังใจอะ
ครับ อืม
กำลังใจนี่ขาดไม่ได้เลยจริงๆใช่เออ
กำลังใจ ครับแล้วก็ถุงยางชีพด้วยนะอย่าลืมนะฮะ <laughs> อันนี้สำคัญนะฮะก็ขอบคุณความรู้สึกดีๆนะฮะที่มอบให้นะฮะพี่ปูฮะทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะฮะกับเรื่องราวของน้องๆ
แน่นอน สำคัญเลย
ค่ะ
แล้วก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่ครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ
สงกรานต์นี้
ก็ ตอนนี้เนี่ยนะคะทุกอย่างนี่ต้องมีสติ
ครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อนหรือเศรษฐกิจนะคะทุกอย่างเราต้องมีสติขอให้ทุกคนมีสติอย่างเดียวค่ะ ค่ะ
ครับนะฮะสตินะฮะแล้วก็สตังค์ด้วยแล้วก็จะตามมานะฮะ
ค่ะ สติ มีสติแล้วก็สตังค์สำคัญก็คือสตังค์นะคะ
นะครับมีใครจะกล่าวขอบคุณตัวแทน
จริงๆแล้วผมขอนิดนึงได้ไหมครับก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมดูกันอยู่หน้าจอเนี่ยหรือว่าทุกคนที่รู้จักแม่ปูเนี่ย
ครับเชิญฮะเชิญเชิญ ครับ อือฮึ
ก็จะว่าแม่ปูเป็นคนที่ดุอะไรเงี้ยแต่ผมอะตอนแรกคิดอย่างนั้นเหมือนกันคิดเหมือนเหมือนกับทุกคนเลย
อือฮึ ครับ คิดถูกหรือคิดผิดฮะ
ไม่คือคือคือแค่แค่มองแค่มองก็หลอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
แต่พอมาสัมผัสจริงๆไม่พอมาสัมผัสจริง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าฮะ
ๆไม่เป็นคนที่ใจดีมากจริงๆ
ฮะฮะฮะ ฮะ
ก็คือแบบต้องต้องจิตแข็งจริงนะ <laughs> จริงๆคือใจดีมากแม่ปูเป็นแม่ที่ใจดีมากก็เป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งหลายๆอย่างอ่ะเป็นแม่เป็นอะไรทุกอย่างเลย
ฮะ เป็นทุกอย่าง
ขอขอบอกตรงๆว่านี่แม่ปูให้โอกาสจริงๆ
นะครับ
อืมได้เข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงต้องมีต้องมีคน
ครับ
แบ็ค
ที่เออเป็นแบ็คด้วยอะไรเงี้ย
ครับนะฮะก็คือต้อง
อืม ก็อยากให้ทุกคนเดินตามฝันแล้วก็ตามหาให้เจอแล้วกันอืมหาไม่เจอก็มาหาบาบาร่าแล้วกัน
อ่าฮะ ครับ นะฮะนะฮะหาได้ไม่ไม่ยากนะฮะ
เออหาไม่ยากแถวบางกะปิตะวันนานี่แหละ
ผมเชื่อว่าคุณ ครับผมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะวันนี้เป็นเทปอีกเทปหนึ่งฮะที่เราจะถ่ายทอดความรู้สึกของความเป็นพี่เป็นน้องเป็นแม่เป็นลูกในเรื่องของการเอื้ออาทรนี่ก็คืออีกหนึ่งหนึ่งในสังคมไทย
คือคือช่วงนี้เป็นช่วงวันครอบครัวไงเหมือนเรามาออกเป็นรายการครอบครัวยังไงก็ไม่รู้
นะสังคมไทย ใช่ครับ นิดหนึ่งครับเป็นครอบครัวนิดหนึ่งจริงๆเราเราจะ
เหมาะเลยวันเนี้ย
เออ
ขนมาสักสิบคนยี่สิบคนนะฮะแต่เกรงว่าเวทีจะไม่พอนะฮะ
เออ จะล้นนะคะ
นะครับก็วันนี้ก็ทางรายการของเรานะฮะก็
ครอบครัวใหญ่ รู้สึกเราจะขาดพี่ใหญ่ไปคนหนึ่งนะ
จริงๆรับปากว่าจะมา
คุณปืนไงคุณปืนเนี่ย
เขาบอกจะมานะฮะแล้วก็หายไปนะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเทปไหนออกมาหน่อยสิคนนี้โอ้โหมากคนนั้น
ไม่เป็นไรฮะอาจจะซุ่มตัวอยู่แถวนี้ก็ได้
เออคนนั้นเขาเยอะอยู่นะอืม
นะฮะเรื่องราวของเขาเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเจบาบาร่านะครับที่มาร่วมรายการนะฮะขอบคุณนะครับแล้วก็น้องน้องแบงค์นะขอบคุณแล้วก็น้องน้องเอสนะฮะแล้วก็รวมทั้งพี่ปูด้วยนะครับคุณ
ค่ะ แบงค์จิรายุ ค่ะน้องเอสเอกริน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ปูภัควดีนะครับกองผาพานักปั้นหญิงคนแรกของไทยนะฮะ
ค่ะ ไอพี่พูดพูดถึงคุณมั่งได้ไหม
ได้ครับเชิญฮะ
เอ่อ ไม่ทราบว่าเนี่ยมันใกล้ละเลือกตั้งอ่ะ
นะฮะ
นะคะโอกาสหน้าอยากเห็นคุณใส่เสื้อนักการเมืองจังเลย
ยังเป็น
<laughs> ลงหรือยัง
ยังเป็นความลับอยู่ฮะ
เปลี่ยนมุมมองมั่งนะเปลี่ยนลุคมั่ง
ครับโอเค
นะอยากให้ไปตรงนั้นบ้าง
ยังยังเออเอาเป็นว่าฝากไว้ก่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยวมีแฟนนะฮะทุกท่านเลยครับช่วยกันรับทุกท่านเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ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 อ่ะ
อ่าขอบคุณมากครับ
แล้วก็เกียรติบัตรนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
มอบให้กับทุกคนนะครับที่มาร่วมรายงานนะครับนี่คือเรื่องราวความรักความอบอุ่นนะครับของทีมงานหนึ่งหนึ่งกลุ่มนะครับที่มีความรักความผูกพันการที่เราจะอยู่ร่วมในสังคมได้เนี่ยแน่นอนฮะในเรื่องของความเข้าใจเรื่องของความเอื้ออาทรความรู้สึกดีๆและในเรื่องของการรักษาเขาเรียก
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ สัมพันธภาพ
สัมพันธภาพที่ให้ยาวนาน
ค่ะค่ะ
นะครับนี่คืออีกหนึ่งมุมมองนะครับวันนี้ขอบคุณทีมงาน พี ไฟ นะฮะทุกคนนะฮะวันนี้ไม่หยุดเลยนะฮะทำงานกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวทุกข้อความที่ส่งเข้ามาแล้วก็รวมถึง
ค่ะ
คุณภวัตโตกาคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสถานีนะที่มอบกรุณนามอบเวลาดีๆนี้ให้กับพวกเราครับมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นทุกวันเสาร์กับรายการ Cover Life Talk กับผมรัชตะสมรธิกรวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการขอบคุณมากครับขอบคุณ
ค่ะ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 สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาละครับเราลากันไปพร้อมกันฮะสวัสดีครับเจอกันสัปดาห์หน้า ครับ
You say, baby, I'll take you for a ride. Let's get together, work it all night. I'll be your love, your sexy affair. I make you feel like heaven is near.